เช้าวันหนึ่งในบ้านของนาคกับมาก ทั้งสองเป็นคู่รักที่อยู่กินกันตามปกติ แล้ววันนี้ก็มาถึงเออมากพี่มีเรื่องจะบอก
ติ ถึง มีอะไรหรือจ๊ะ
ท้องฉันกำลังจะใหญ่เลย เรากำลังจะมีลูกกันแล้วนะพี่ พี่มากเนี่ยดีใจไหมจ๊ะ ถ้ามีลูกพี่มากจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ดูเหมือนว่านาคยังไม่รู้เรื่องอะไร เออจริง ๆ แล้วพี่จะออกไปรบนะ มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองของพวกเรา พี่ออกไปรบแค่สองปีเอง นาคกับลูกก็รออยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่จะรีบส่งข่าวเลย โอเคไหม
ฮะ
นอก
อะไรเนี่ย
พี่จำเป็นต้องไปจริง ๆ และพี่จะกลับมาหาโดยเร็ว ถ้าลูกเราออกมาให้ตั้งชื่อว่าแดงเข้าใจไหม และไม่ต้องเป็นห่วงพี่ดูแลตัวเองให้ดี
นาคตกใจมากที่ได้ยินแบบนั้น
แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันคือหน้าที่ของลูกผู้ชาย
เพราะ โอโอเคได้จ้ะพี่มาก นาคจะรออยู่ที่นี่นะคะ พี่รีบไปรีบกลับนะ ฉันจะไปรอพี่ที่ท่าน้ำ
สัญญากับพี่นะว่าจะไม่ทิ้งพี่ เดี๋ยวไอ้จ้อยไอ้ดำก็มาแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าทิ้งฉันก็พอนะ กลับมาจริงๆนะ
พี่สัญญานะ และเมื่อถึงเวลาทั้งสองคนจะได้แยกจากกัน
ที่ ดูเหมือนว่าเพื่อนพี่จะมาแล้วนะ นั่นไง
และแล้วเพื่อนของมากก็ได้เดินทางมาถึงพร้อมแล้วนะ
พี่
ไปแล้วนะ
แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่อยากจากกันเลย
นี่ไอ้จ้อยไอ้ดำนี่เมียฉัน ชื่อว่านาคนะ
รู้จักกันไว้ซะล่ะ
ฉันจะบอกไว้เลยว่าเมียฉันนี่สวยกว่าใครๆเลย
โอ้โหสวยจริงๆว่ะโอ้โหเมียแกนี่สุดยอดไปเลยนะเนี่ยนี่แม่นาคถ้าไอ้มากมันตายนะเดี๋ยวฉันจะมาเป็นสามีแกเอง
เนี่ย โหนี่ปากเองหรือไง
โอ้ยฉันล้อเล่นล้อเล่น
รีบไปกันเถอะจ้าเดี๋ยวจะไปส่งที่ท่าน้ำนะ เพราะว่าถ้าไม่รีบไปมันจะค่ำเสียก่อน ในวันนั้นเองนาคก็ได้มาส่งมาก
พี่เดินทางปลอดภัยนะอย่าลืมคิดถึงนาคนะกลับมาแล้วพี่ได้เจอหน้าลูกแน่ๆรีบกลับมานะ
ถ้า โอเคจ้า bye bye นะ ไว้เจอกันอีกสองปี
โอ้จะล่ำลาอะไรนักหนาเร็วๆอะไรของพวกเองเร็วๆสิ
<laughs> จะคิดถึงเหมือนกันจ้าหนูจะรอนะ
และในที่สุดพวกเขาก็ได้แยกจากกันโดยนาคนั้นก็ได้ยืนรอที่ท่าน้ำทุกใกล้จะวันคลอดซะด้วยเสียใจจังเลยแดงไม่ได้อยู่เห็นหน้าพ่อแต่ไม่เป็นไรเรามารอคุณพ่อกันเถอะนี่นะมากมันไปรบแล้วเหรอพี่มากไปแล้วจ้ะพี่ชวีสงสัยอีกสักสองปีเขาถึงจะกลับมานะจ๊ะโอ้ยถ้างั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะกำลังท้องกำลังไส้เดี๋ยวฉันเนี่ยจะคอยช่วยอีกแรง
โดย วัน มาก โอ้ โชคยังดีของเธอเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นคอยเป็นหูเป็นตาแล้วก็สอดส่องคอยช่วยเหลือนาควันนั้นนาคก็ได้นอนหลับไป
จะ เย็น เพราะว่าการที่เธอนั้นอยู่ที่บ้าน
เธอก็ต้องทำงานบ้านบ้างเวลาล่วงผ่านไป
วัน พี่คอพี่มากพี่มากพี่มากอยู่ไหนอะ
แล้วเธอก็ได้นอนละเมอถึงพี่มาก
แต่แล้ว
ก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น
โอ้ยเจ็บช่วยด้วยโอ้ยเจ็บท้องท้องโอ้ยลูกแม่ลูกฉันจะออกแล้วเนี่ยอ๋อช่วยด้วย
เสียงร้องของนาคทำให้ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินชวีและยายแหนมก็ได้มาช่วย
เข้า เฮ้ยนาคจะออกลูกเหรอเนี่ย
อุ้ย อุ้ย พาเข้าห้องพาเข้าห้อง
รีบทำคลอดมันเถอะ
ตอนนี้นาคกำลังจะคลอดลูกแล้วสิเบ่งเบ่งเบ่ง
เอาเบ่ง นาคเบ่งเร็วๆด้วยเบ่งเบ่งเออเบ่งอีก
เบ่ง ออกอีกออกอีกเร็วๆออกเบ่งอีกเบ่งออกเร็วๆเด็กกำลังจะออกแล้ว
อีก เบ่งอีกนาคเบ่งอีกเออแบบนั้นแหละหยุดนะนะเบ่งอีกเบ่งอีกเร็วๆโอ๊ย
เจ็บฉันเจ็บแหละ แต่แล้วเด็กกลับไม่ออกจากท้องนาค
ฉันไม่ไหวแล้วฉันจะตายอยู่แล้วอ้าวฉั ไม่ทนแล้ว
ฮะเออนาคมันตายแล้ว
แต่สุดท้ายนาคก็เสียชีวิตจากการตายท้องกลม
เอ้ยรีบไปบอกชาวบ้านมาฝังศพมันเถอะนาคเอ้ย
โอ้ และการตายครั้งนี้ของเธอเธอก็จะไม่ยอมไปเกิดเป็นเด็ดขาดเพราะว่าไปเกิดไม่ได้ฉันต้องรอพี่มากพี่มากยังไม่เห็นลูกฉันเลยเธอไม่ยอมไปผุดไปเกิดเธอจะอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่าสามีของเธอยังไม่กลับมาแต่สู้รบมันจึงทำให้เธอนั้นออกไปรอที่ท่าน้ำทุกวันแล้วก็คอยร้องเพลงกล่อมลูกตอนที่ลูกของเธอนอนไม่หลับเพลงที่เธอร้องนั้นเป็นเพลงโอละเหที่น่ากลัวชาวบ้านแถวนั้นรู้สึกกลัวกันไปหมดเธอก็คอยออกหลอกหลอนคนอื่น
ยัง
โอ้ยอากาศดีจังเลยแฮะเล่นดีกว่าเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะเอ๊ะ
เอ๊ะ แต่แล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง
นั่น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 ใครอ่ะ
ฉันเองจ้ะพี่มากค่ะ
พี่มา ไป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 นะว้ายอย่าบอกว่าเอ้ยอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันแก่แล้ว
ฉันแค่มารอพี่มากพี่มากพี่มากค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
กลัวจังเลยผีแม่นาคเอาอีกแล้วนะ
เอ้ย เอ้ยกลับบ้านกันเถอะเฮ้ยน่ากลัว
ใครก็ได้หมอผีบ้านเร็วๆมาล้อมรั้วบ้านให้หน่อยเลยฉันกลัวตอนนี้ชาวบ้านกลับไม่ยอมเพราะว่าผีแม่นาคนั้นออกหลอกออกหลอนไปทั่ว
ผี ฉันว่านะอย่างนาคเนี่ยมันจ้างจะเอาใหญ่แล้วนะหลอกคนอื่นไปทั่วนั่นสิฉันเกือบตกใจตุ้ยนะวันนั้นน่ะทำยังไงดีเราต้องจัดการมันแล้วนะ
มัน แล้วไอ้มากมันจะรู้ไหมเนี่ยเมียมันตายแล้วเมื่อครบสองปีนาคแล้วก็เพื่อนๆก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้านเฮ้ยดีใจสุดๆไปเลยจะได้เจอนาคแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าฉันน่ะยังกลับบ้านไม่ได้นะฉันขอไปพักบ้านนายได้ปะ
คือกว่าจะเดินทางไปที่บ้านข้านะอีกสามวันก็ไม่ถึง
เออเหมือนกันขอนอนพักบ้านเองหน่อยสิเมียเองสวยอะขอไปดูอีกได้ปะ
เออถ้าคิดอย่างนั้นอย่ามาเลย
เอาอย่างนั้นก็ได้สหายเพื่อนรักเราไปนอนพักที่บ้านฉันเถอะและเมื่อพวกเขากำลังจะเดินเข้าหมู่บ้าน
เอ้ยไอ้มาก
มาแล้วเหรอเนี่ยนวลชวีก็ได้บอกกับมากไปว่า
อ้าวพี่ชวีเป็นอะไรเนี่ย
นี่แกยังไม่รู้สินะว่าเมียแกน่ะ
เฮ้ยพี่ไม่
เออเออเดะอะไร
นี่ถ้าพี่บอกไปนะว่านางนาคมันตาย
เดี๋ยวมันก็มาจับหักคอพี่หรอกจะเอายังไงเออเออเออว่ะฉันเปลี่ยนใจละไม่มีอะไรหรอกรีบกลับบ้านนะอีนักมันรออยู่เอ้ยไปดีกว่า
เออ
อะไรของพี่เขาเนี่ย
มาบอกฉันว่าเมียฉันตายได้ยังไงเนี่ยและแล้วชาวบ้านก็ไม่กล้าบอกว่านางนาคนั้นตายไปแล้วกับมากเมื่อเขามาถึงบ้าน
โอ้โหนาค
เขาก็มองเห็นภรรยาแล้วก็ลูกของเขา
นาคนี่ลูกเราใช่ไหมพี่กลับมาแล้วนะไอ้แดงไอ้แดงลูกพ่อ
พี่มากพี่มากค่ะในที่สุดคนที่รอคอยก็สิ้นสุดลงเขาก็ได้พบเจอกันอีกครั้งและนาคก็ได้เข้าไปสวมกอดผู้เป็นสามีของเธอนึกว่านาคจะไม่รอพี่ซะแล้ว
พวก พี่ ไอ้แดงลูกพ่อน่ารักสุดๆไปเลย
ลูกมันรอพี่ทุกวันเลยนะ <laughs> น่ารักไหมล่ะน่ารักเหมือนพี่เลย
<laughs> นั่นสิอ๋
นั่นใครเหรอจ๊ะ
อลืมบอกนี่เพื่อนพี่เอง
อ้าวหน้าคนสวยจำพี่ไม่ได้ซะละคือว่าหมู่บ้านพี่อ่ะกว่าจะถึงนะมันไกลจ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้าพี่ก็เลยขอมาพักก่อนนะ
โอ้ได้แน่นอนจ้ะ
ไงเมียฉันใจดีไหม
อุ้ยเมียมันสวยจริงๆเหรอเพื่อนไปหาพูดแบบนั้นเซ่
ดูหน้านาคหน่อยสิดูเหมือนเธอไม่พอใจอะไรสักอย่างเลยอะอาจจะไม่พอใจเราก็ได้นะที่มาอยู่แบบนี้เพราะว่าเขาก็อยากอยู่กับสามีเข้าใจไหม
โอ้ยฉันไม่เห็นคิดมากแบบแกเลยไปเข้าไป
เดี๋ยวพวกพี่กินข้าวกันก่อนเลยนะจ๊ะเดี๋ยวนาคจะไปจัดห้องให้
ได้เลย
โอ้ยได้เลย
และแล้วนาคก็เดินเข้ามาในบ้านเธอก็ได้รีบจัดที่นอนไว้สำหรับแขกที่มาด้วยแล้วก็จัดที่นอนของเธอกับเตียงนี้เราเคยนอนด้วยกันกว่าจะได้นอนด้วยกันนะพี่มากดูเหมือนว่าเธอจะดีใจมากที่สามีของเขากลับมา
มาก
ทำไมมันง่วงอย่างนี้วะ
อ๋อง่วงแล้วเหรอเอาถามนาคสิว่ามีที่นอนหรือยัง
โอ้โหเมียนายนี่ดีจังเลยนะจัดที่นอนให้ด้วยอะขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
อืมไม่เป็นไรจ้า
เอาอีกแล้วไอ้นี่นี่
และเมื่อถึงเวลาแยกย้ายไปนอน
พี่มากจ๋
พี่มากจำที่นี่ได้ไหมจ๊ะสองปีที่เราไม่ได้นอนด้วยกันมันเศร้ามากเลยนะพี่มากในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันนะเอากระเป๋ามานี่จ้ะเดี๋ยวฉันเก็บให้เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงไอ้แดงให้พี่พักผ่อนก่อนเถอะนะ
โอเคเลยพี่นอนก่อนนะงั้น
และแล้วเธอก็ได้กล่อมสามีและก็ลูกนั้นนอนหลับลงเมื่อสามีเธอหลับลงแล้ว
เธอเองก็คิดว่า
ฉันจะทำยังไงดีนะให้เพื่อนพี่มากรีบออกจากบ้านนี้เร็วๆฉันอยากอยู่สองคน
ไม่มีมารยาท
แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจเดินไปหาพวกเขาอ้าวพวกพี่ๆยังไม่ง่วงกันหรือจ๊ะอยากลองอุ้มหลานดูไหมจ๊ะ
ได้แน่นอนอุ้ยน่ารักจังเลยนะไอ้แดง
คือฉันอยากเข้าห้องน้ำอ่ะพาฉันไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้สิจ๊ะตามฉันมาจ้ะ
ทำไมหน้าแปลกๆจังเลย
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนพี่นะจ๊ะตามมาสิจ๊ะเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอนะจ๊ะ
เฮ้ยจ้าจ้าอยู่นั่นแหละเอ้ยเจ็บท้อง
และเมื่อเธอเดินมาดูที่ห้องนี้ของยังไม่เรียบร้อยเลยมันตกได้ไงเนี่ยเธอค่อยๆใช้แขนนั้นยืดออกมาเก็บอยู่ตรงไหนนะไหนนะหยิบสักทีสิอะไรเนี่ย
นั่นนั่นนาคเป็นผีเหรอเนี่ยไม่อยู่แล้วเว้ย
เอ็งเป็นอะไรอีกอะ
เป็นผีแม่นาคเราไปกลับบ้านกันเถอะ
อยู่ๆไอ้แดงก็ร้องไห้
แกจะโวยวายทำไมเนี่ย
อีแม่นาคจริงๆนะฉันเห็นจริงๆมือยาวๆออกมาเลย
ถ้าแกไม่อยู่นี่นะฉันไปแล้วเฮ้ยแกก็พูดเป็นเล่นไปของจริงปะเนี่ย
แล้วไอ้แดงล่ะ
จะทิ้งไว้ตรงนี้แหละจะแกจะบ้าไปหรือไง
ในที่สุดพวกเขาก็ออกมาจากบ้าน
ฉันเห็นจริงๆนะนางหน้าแขนยาวออกมาแกพูดจริงเหรอเนี่ย
ฉันชักจะเป็นห่วงไอ้มากมันแล้วแหละ
จะไปไหนกันจ้า
จะรีบไปไหนล่ะมาอยู่กินข้าวกันก่อน
แล้วทำไมถึงทิ้งลูกฉันอยู่ตรงนั้นจ๊ะ
เอ้ยผีผี
นี่แกตายแล้วใช่ไหมนางนาคเอ้ยแกอย่าทำอะไรไอ้มากมันนะ
ไปดีกว่า
แต่เมื่อพวกเขาจากไปนาคก็ได้มากล่อมลูกที่ท่าน้ำเหมือนเดิมทุกวันและเช้ารุ่งขึ้น
พระออกมาได้ไงเนี่ยอุ้ยแล้วนาคกับเพื่อนฉันทำไมเงียบจังเลยเนี่ยหายไปไหนกันหมดนะแต่ว่าต้องเก็บพระก่อนนะเนี่ยมาตอนไหนนะ
และแล้วเขาก็อุ้มพระไว้ในขณะนั้นเองพี่มากตื่นแล้วเหรอจ๊ะฉันทำกับข้าวไว้พี่ไปอาบน้ำเถอะจ้ะว่าแต่ว่าพี่ถือพระไว้ทำไมจ๊ะนั่นใช่พระจริงๆหรือจ๊ะ
ใช่เนี่ยพี่ว่าจะมาให้ไอ้แดงน่ะ
โอ้ย
พี่ฝากน้องเอาให้ไอ้แดงได้ไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่พี่
เออเป็นอะไรหรือเปล่ามานี่มาพี่จะใส่พระให้ไอ้แดงพระนี่ท่านพระคุณให้มาเลยนะ
พี่พี่อย่าอย่าอย่าเข้ามา
เอาไว้ตรงนั้นก่อนเถอะจ้ะฉันอุ้มลูกอยู่เกรงว่าเดี๋ยวลูกจะร้องเอาน่ะ
ดูเหมือนว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือพระนั่นเองเธอจึงสั่งให้สามีเธอนั้นวางพระไกลๆ
เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาหารมาให้นะ
โธ่ลูกพ่อน่ารักสุดๆไปเลย
นี่คือของโปรดของพี่มากฉันนะเอาไปให้สามีที่ฉันรักดีกว่า
ว้าวอาหารน่ากินเหมือนเดิมเลยนะรสชาติจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะพี่ขอชิมหน่อยนะอืมอร่อยมาก
อ๋อพี่มากจ๊ะเพื่อนพี่กลับไปแล้วนะจ๊ะกลับไปตั้งแต่เมื่อเช้าเลยพี่ยังไม่ตื่นน่ะพวกพี่เขาฝากบอกพี่มา
เอาเลยเฮ้ยไอ้พวกนั้นนี่กลับไปตอนไหนก็ไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะพี่อยู่กับนาคก็พอแล้ว
<laughs> พี่มากฉันมีความสุขสุดๆไปเลยเดี๋ยวเย็นนี้จะมีงานวัดนะจ๊ะพวกเราไปกันเถอะ
และแล้วงานวัดก็มาถึงและแล้วเพื่อนของมากก็ได้มาถามกับชาวบ้านว่า
นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอที่ว่านาคตายไปแล้วอะถ้าเป็นเรื่องจริงฉันก็สงสารเพื่อนฉันมากๆเลยยังไม่รู้ว่าเมียตัวเองตุย
มันเรื่องจริงนะสิฉันนี่แหละเป็นคนทำคลอดให้นางนาค
มันตายท้องกลมไปตั้งนานแล้ว
ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับรู้ความจริงแต่ว่าคืนนี้พี่จะพาน้องไปเที่ยวเอง
นั่นมันไอ้บ้า
ว่าแต่ทำไมชาวบ้านมองเราแปลกๆนะแต่
ไปกันเถอะแล้วแน่ใจใช่ไหมว่าไอแดงจะไม่ตื่นตอนกลางคืน
ไม่ตื่นหรอกจ้าไปกันเถอะ
และแล้วทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในงาน
อ้าว
ลุงเป็นยังไงสบายดีไหม
มันเป็นผี
อะไรของลุงวะ
เอ้ยผีนั่นมันไอ้มากนี่
ชาวบ้านนี่อะไรกันมาถ่ายรูปกันเถอะเรา
<laughs> พี่มากนี่ตลกจังเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านเนี่ยจะกลัวอะไรกันนักกันหนาพวกเขาก็ได้เดินไปถ่ายรูปแล้วก็เดินเที่ยวชมในงานวัด
เอ้ยไอ้มากไปกับผี
อะไรกันชาวบ้านพวกนี้แฮะไอศครีมเดี๋ยวพี่ขอซื้อไอศครีมให้น่ากินนะซื้อไอศครีมหน่อยครับ
โอ้ จ๊ะ อ้าวมากเอากี่ไม้จ๊ะวิทำไมหล่อจังเลยเนี่ยเอ๊ะเฮ้ย
เออเอาสองไม้ครับผมพี่สาวของเหลือเยอะเลยนี่
มันมันหมดหมดแล้วเฮ้ยไม่ขายเว้ยผีหลอกเฮ้ยเอาลืมของ
เว้ย บ้าตาย
ไปกันเถอะจ้าไม่ต้องไปสนใจหรอก
ดูตรงโน้นสิของกินเยอะเลย
พี่มากอร่อยสุดๆไปเลยจ้า
หน้าของพี่น่ารักที่สุดเลยเราจะอยู่ครองรักกันไปในที่สุดร้อนไหมแต่แล้วเพื่อนของเขาก็ได้เดินมาบอกว่า
สุด
นั่นมันไอ้มากนี่นั่นมันไอ้มากไอ้มากเว้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้มากตอนนี้แกกำลังคุยอยู่กับผีนะ
ฮะทำไมพูดแบบนั้นกับฉันน่ะ
ฉันโมโหแล้วนะโอ้อย่ามาเสแสร้งนะนางผีบ้า
โอ้ แกหยุดเลยนะไปเถอะนาคอย่าไปยุ่งกับพวกอุตส่าห์ให้นอนพักด้วยไอ้เพื่อนนิสัยเสีย
มัน ฉันโมโหมากเลยพี่มาก
กลับบ้านแล้วกันเถอะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้มากกับนางนาค
และแล้วเสียงชาวบ้านรวมกันก็ได้เรียกตะโกนให้มากกับนาคหยุดลง
คนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะจ๊ะนางนาคแล้วก็ไอ้มากด้วยนางนาคมันตายไปนานแล้ว
นี่ นี่อย่ามาว่าให้เมียฉันนะ
เฮ้ยฉันโมโหแล้วนะ
อยู่กันดีๆไม่ได้นักใช่ไหมแต่แล้วอยู่ดีๆเธอก็แปลงร่างกลับขึ้นเป็นผี
ฉันก็รักของฉัน
ของฉันทำไมแกไม่ฟัง
ไม่ไม่จริง
พี่มากพี่มากฟังฉันก่อนนะไอ้มากไปฟังไอ้มาก
เอ้ยไอ้มากมาแล้วอย่าไปฟังมันมันเป็นผี
แกเอาพี่ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาพี่มากฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
อย่าไปนะเว้ยอย่าไปนะ
เอ้ยน่ากลัวมากกลับมาเดี๋ยวนี้ลูกรอเราอยู่เร็วๆ
พี่
โทนาคพี่ขอโทษ
พี่มาก
นาค
พี่มาก
โอ๊ย
ฉันร้อนโอ้ฉันร้อนเหลือเกิน
อย่าเข้ามานะฉันมีพระนะนี่แน่
ไอ้พระโอ้ยฉันร้อนอ่ะพี่มากช่วยด้วย
นาคนาค
แต่ในที่สุดแล้วเขาก็เดินออกมานาคหยุดร้องไห้ก่อนถ้านาครักพี่จริงนาคไม่ทำแบบนี้หรอก
พี่มาก
ถึงแม้ว่านาคจะตายไปพี่ก็จะยังรักนาคเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราอยู่คนละภพกันแล้วเราไม่สามารถรักกันได้เดี๋ยวพี่จะไปบวชให้นะลาก่อนนะนาค
พี่มาก
แต่สุดท้ายแล้วชาวบ้านก็ได้บอกกับมากว่าพวกเขานั้นได้ฝังศพของเธอและก็ลูกไว้ใกล้ถุน
แล้ว
บายบายนะนาค
บ้าน เมื่อเวลาผ่านไปมากก็ได้มีรักครั้งใหม่เรื่องราวของมากกับนาคก็ได้จบลงไปไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครมาแต่ไหน
ฉันรักพี่นะ Candy Pinky.